สวัสดีครับมาพบกับผม Dew freestyle วันนี้เรามีประสบการณ์หลอนชวนขนหัวลุกมาฝากท่านผู้ชมตอน ผีสวดมนต์ตาม ประสบการณ์หลอนผีสวดมนต์ตาม เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อราวสิบห้าปีก่อนที่บ้านของผมเองวันนั้นผมอยู่บ้านคนเดียวจึงเปิดทีวีแล้วปิดตั้งไว้น่าจะหลับคาทีวีไปราวช่วงห้าทุ่มผมนอนบนโซฟาแบบเข้ามุม รู้สึกตัวมาอีกทีช่วงราวตีสามถึงตีสี่เพราะมีความรู้สึกเย็นวับวาบขนลุกทั้งตัวมาทีหลังคือในหัวตอนนั้นรู้สึกได้ว่ามีผู้ชายแก่ๆนั่งอยู่อีกฝั่งของโซฟา โดยความที่ตอนนั้นเป็นคนไม่ค่อยกลัวผีจึงทักไปว่า สวัสดี ทันใดนั้นเอง สวัสดี เป็นเสียงที่มาจากอีกฝั่งของโซฟาเสียงผู้ชายแก่ๆเสียงทุ้มๆเอาแล้วสิวะกู ผมอุทานขึ้นในใจ ตอนนั้น ใจเต้นระรัวมากจนคิดว่ามันจะทะลุออกมาแล้วตุบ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  สิ่งแรกที่คนเจอผีต้องทำคือสวดมนต์ ผมนึกขึ้นได้จึงสวดนะโมสามจบ แต่ผีมันก็สวดได้เหมือนผม เอาไงล่ะทีนี้กูนะโมไม่ได้ผลอิติปิโสแล้วกันวะ อิติปิโสภควาปุญญาเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภควาปุญญาเขตังโลกัสสาติ เป็นเสียงที่ดังมาจากอีกฝั่งของโซฟา สวยแล้วสิกู ผีท่องอิติปิโสได้ ช่วงนั้น เวลานั้นก็นึกถึงฝันเมื่อเดือนก่อนที่ฝันว่าพระมาให้คาถาชินบัญชร ซึ่งผมก็ลองฝึกท่องได้ท่อนหนึ่งจึงท่องไป ชยาสนากตาเยไปวิ่งสู่นราสภา ผมท่องได้แค่นี้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือ เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือผีท่องจบบท แต่ตูท่องได้แค่วรรคเดียว สุดท้ายสิ่งที่ทำได้คือ ทำสมาธิ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ทำสมาธิ จนเวลาผ่านไป น่าจะราวครึ่งชั่วโมง ก็เกิดสิ่งที่ผมกลัวที่สุดในชีวิตจากที่เคยคิดว่าผีทำได้แค่หลอกวันนี้มันไม่ใช่แล้ว หลังจากผมทำสมาธิไปแล้วผ่านไปได้สักพักผมยังรู้สึกได้ว่าผียังอยู่ และเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นกับตัวผมอยู่ดีๆผมก็รู้สึกเหมือนจิตกำลังจะออกจากร่างผม พอหายใจเข้าพุทก็เหมือนดึงจิตกลับมาหายใจออกโท เหมือนจิตกำลังจะออกไปครึ่งร่างพอหายใจเข้าก็กลับมาใหม่ ในใจตอนนั้น คิดว่า เอาสิวะกูเอาแล้ว วิญญาณกูจะออกจากร่างเหรอ กูจะตายไหม กูจะทำยังไงดี กูจะตายเหรอ มีแต่คำนี้วนเวียนเข้ามาในหัวเป็นร้อยครั้ง ระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมยื้อจิตเข้าออกมาแบบนี้ราวครึ่งชั่วโมง จนเพลียหลับไป รู้สึกตัวขึ้นมาจนเกือบฟ้าสาง แต่มันก็มาอีกแล้ว ผมต้องภาวนาต่อเพื่อดึงจิตไว้ และสุดท้าย สิ่งที่ช่วยชีวิตผมไว้คือ พระอาทิตย์ แสงสว่างส่องผ่านกระจก ผมจึงกลั้นใจวิ่งไปที่ประตูบ้าน แล้วเปิดออกไปทันที โดยไม่หันไปมองด้านของโซฟา กูรอดแล้วเว้ย ดีใจที่สุดที่ตัวเองไม่ตาย ไม่เป็นไร โล่งอกแบบสุดยอดมาก แต่บ้านก็คือบ้าน ยังไงก็ต้องนอนที่นี่อยู่ดี ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้น ทำให้ผมนอนเปิดไฟตลอด ผมนอนป่านนอนดงได้ บางทีก็ไปนอนพึ่งในไร่คนเดียวบ่อยๆ แต่นอนบ้านนี้ ขอใครอย่ามาปิดไฟตู แต่ผมรู้สึกได้ว่า เขายังไม่ไปไหน เขาจะมาเรียกผมว่า ไอ้ดำ เป็นน้ำเสียงแบบดุดันมาก ไอ้ดำ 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 เวลากึ่งหลับกึ่งตื่น ปีละหนสองหน แต่เรียกแล้วก็จบแค่นั้น ไม่น่ากลัวเหมือนครั้งแรก ประสบการณ์ครั้งนี้บอกผมว่า ผีทำได้มากกว่าแค่หลอก ใครที่ชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Dew freestyle ได้ทุกๆครั้งนะครับ สวัสดีครับ